กราบสวัสดีครับ FC ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้นะครับเรียกได้ว่าเรามาตรวจสอบรถให้ลูกค้ากันดีกว่าครับ ก็คันนี้นะจากใครที่ดูคลิปผมคลิปที่แล้วนะที่ผมมาสำนักงานใหญ่นะครับคุณผู้ชมแล้วผมบอกว่า มีคันนี้นะครับเหลืออยู่1คัน นะครับมีคันนี้เหลืออยู่1คันนะครับซึ่งมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับโทรหาผมจากต่างประเทศนะครับลูกค้าจริงๆบ้านอยู่ประเทศไทยเนี่ยอยู่อยุธยานะครับลูกค้าโทรมาบอกว่าเซลต้นครับคันนี้ไปหรือยังแล้วต้องบอกโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ทักหาผมกันเยอะมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเกรดตัวนี้ในปี 2022 และเป็นคันสุดท้ายไม่ได้มีการผลิตเกรดรุ่นนี้ออกมาแล้วนะฮะคุณผู้ชม นะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแล้วก็ตรวจสอบรถแทนเจ้าของรถด้วยละกันเพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่าเซลต้นครับผมอยู่ต่างประเทศผม ไม่มีเวลาที่จะมาดูรถด้วยตัวเองนะยังไงผมขอให้เซลต้นเนี่ยช่วยตรวจสอบรถแทนผมหน่อยก็วันนี้มาเดี๋ยวผมพาดูเลยละกันนะครับว่า รถคันนี้นะครับผลิตออกมาวันไหนเป็นรถค้างสต็อกหรือเปล่านะคุณผู้ชมมาอันดับแรกเลยต้องบอกว่าคันนี้เป็นเกรดตัว Z นะฮะคุณผู้ชมซึ่งในปี 2022 เนี่ยผลิตมานะครับแต่ในปี 2023 ไม่มีแล้วนะครับแล้วสำหรับคนที่อยากได้เกรดตัว Z เตี้ยนะครับก็จะต้องลดมาเป็น LDA นะครับสำหรับรถนะคุณผู้ชมเราจะรู้ได้ไงว่ารถเราค้างสต็อกหรือเปล่าคุณผู้ชมดูตรงนี้คุณผู้ชมเห็นเลขตัวนี้ไหม 14.09.22 2022 เวลา 1:41 น.นะครับคือพูดง่ายๆเลยว่ารถคันนี้นะครับผลิตเสร็จวันที่14เดือน9 2022นะครับเวลา 1:41 น.นะครับ YK0047 ก็คือเลขเครื่องของรถคันนี้นะครับ นี่โมเดลรถนะครับ TR87 ND เห็นไหม NDD ก็คือ เกรดนะครับเกรดตัว Z นะครับ Color นะครับสี BOS นะครับก็คือบรอนซ์เงินนะครับมาที่ดีลเลอร์คิงยนต์นะครับ ก็จริงๆรถคันนี้ผลิตเสร็จเมื่อวันที่14เดือน9นะครับแต่ว่ารถมาถึงโชว์รูมผมเนี่ยจริงๆวันที่16ซึ่งรู้ได้ไงว่าเป็นวันที่16เราจะมีเอกสารอีกตัวนึงเป็นใบตรวจรับรถนะครับเมื่อวันที่รถมาถึงซึ่ง นะครับผมก็เห็นเอกสารตัวนั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้มาดูตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยนะครับคุณผู้ชมสเปครถนะครับที่ลูกค้าท่านนั้นจะได้ไปก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอก LED แล้วก็กระจังหน้า two-tone ด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียมอ่ะดูริ้วรอยครับมีไหม นะครับ ไม่มีนะครับไม่มีนะ นี่ นะครับเป็นรถใหม่นะครับถามว่าวันนี้ที่เซลต้นมาถ่ายคลิปก็วันที่19นะครับรถคันนี้แสดงว่ามาถึงโชว์รูมจอดอยู่เนี่ยประมาณ1เดือนกับอีก4วันนะครับฉะนั้นเป็นรถเก่าค้างสต็อกไหมไม่ได้เป็นรถเก่าค้างสต็อกคือจริงๆอ่ะลูกค้าจองกับผมไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าลูกค้าได้ฤกษ์31นะครับก็คือปลายเดือนนี้ นะฮะก็ลูกค้า ซื้อเป็นเงินสดนะครับสำหรับคันนี้ก็เลยไม่ต้องมีการจัดไฟแนนซ์อะไรก็รอแค่วันที่ลูกค้ารับรถแล้วก็เมื่อวานผมได้มีการเขียนบิลสั่งแต่งไปแล้วนะครับเตรียมสั่งของมาซึ่งก็จะมีติดพวกกระบะ liner อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กระบะ liner คันนี้จะเป็นแบบตัดขอบเดี๋ยวแต่งรถเสร็จผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะคันนี้นะที่ลูกค้าท่านนี้จะได้ไปก็เป็นแม็กสี two-tone <laughs> สี two-tone นะฮะก็ด้านขอบเป็นสีเทาแล้วก็ปัดหน้าให้เป็นเงา นะครับแม็กขอบ16ครับยางใหม่ดูสีดอกยางก็รู้แล้วครับเห็นไหมสีแดงสีเหลืองยังอยู่เลยนะครับยางใหม่แน่นอนรถยังไม่ได้มีการวิ่งนะครับคุณผู้ชม นี่ ยางก็สัปดาห์ที่34ปี2022ถ้าสัปดาห์ที่4มันตกเกียร์ที่หาร4ดูนะครับประมาณนั้นนะ ระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกมี ABS มีกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อย นะครับอ่ะ ดูด้านข้างตัวรถนะครับรถไม่มีริ้วรอยอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะว่าในทุกๆวันเราจะมีการตรวจเช็ครถทุกรอบนะครับผมนี่ นะครับ นะนี่เห็นไหม นะครับรุ่นนี้นะครับมีสัญญาณกันขโมยนะครับที่สำคัญนะเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับมีตัวกระจายแรงดันโทษทีมี เขาเรียกว่าอะไร cruise control มาให้ที่พวงมาลัยเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นเดี๋ยวพาดูอีกทีหนึ่งนะครับด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะฮะคุณผู้ชมดรัมเบรกแล้วก็มีกระจกไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3มีมาเรียบร้อย นะครับนี่ ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกครับตอนนี้สั่งอุปกรณ์ไปแล้วเดี๋ยวสัก 2-3 วันนี้ก็จะเอารถเข้าไปตกแต่งติดฟิล์มแล้วนะครับไฟท้ายนะครับเป็น LED นะ ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนแล้วก็ กันชนท้ายนะครับเป็น2 step นะรุ่นนี้มีกันชนท้ายมาในตัวไม่ต้องไปซื้อใส่ฉะนั้นจะได้กันชนแท้จากโรงงานนะครับ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ดูครับ อ่ะ ความใหม่ของรถนะ ไม่มีริ้วรอย นะครับเห็นไหมเมื่อกี้ลืมดูพาดูข้างหลังตรงนี้ ดูนะครับ นะไม่มีริ้วรอยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยลูกค้าเช็ครถไปในตัวเพราะว่าอย่างที่บอกครับลูกค้าอยู่ต่างประเทศไม่สามารถมาดูรถได้ด้วยตัวเองนะผมก็ต้องทำคลิปเพื่อให้ลูกค้าสบายใจ นี่ นะดูสี นะครับก็บอลเงินตรงตามสเปคนะฮะที่ลูกค้าสั่งจอง นะเพราะว่าวันนั้นที่ลูกค้าดูคลิปผมก็ดูจากคันนี้แหละ นะฮะนี่นะ เลี้ยวลอยไม่มีก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยก่อนวันที่เราจะส่งมอบที่ตกแต่งเสร็จแล้วผมก็จะเช็คให้อีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่พวงมาลัยเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะมี cruise control มาให้นะสำหรับรุ่นนี้มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีให้ นะครับเบาะหนังอย่างที่บอกไปนะครับเบาะหนังคู่แม็กนะ นี่ นะครับมือเปิดสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถแล้วก็รุ่นนี้นะสามารถที่จะพับไฟฟ้าได้ปรับไฟฟ้าได้ นะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรง กระจกมองข้างด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคุณผู้ชม ที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวฉีดน้ำอยู่ตรงก้านปัด นี่ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชม โอเคไหมครับก็ถ้าเกิดลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ดูอยู่นะครับก็ผมก็เบื้องต้นนะครับก่อนที่จะเอารถไปแต่งผมก็พามาตรวจดูรถก่อนรอบหนึ่งแล้วละกันนะครับเพื่อความสบายใจว่าโอเครถของเรานะไม่ได้เป็นรถที่ค้างสต็อกนานนะครับไม่ได้เป็นรถที่แบบ ขายไม่ออกอะไรเงี้ยนะคือรถเพิ่งมาลงโชว์รูมนะครับเชื่อไหมว่าณวันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเมื่อเช้ายังมีลูกค้าท่านหนึ่งทักมาอยู่เลยว่าเซลต้นครับยังพอมีเหลืออยู่ไหมรุ่นนี้แสดงว่าเป็นที่ต้องการหลายๆคนจริงๆนะเพราะว่า 2023 มันไม่มีแล้วจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางท่านอยากได้เป็นสเปคที่มีระบบความปลอดภัยครบเบาะหนังนะครับซึ่งในตัวเตี้ย 2023 ก็ให้เมื่อถ้าไม่มีรุ่นเซตแล้วก็ต้องไปเล่นรุ่น LDA ก็อาจจะสเปคไม่ถึงคันนี้นะครับก็เป็นว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเซลต้นทำคลิปให้ดูเรื่อยๆอีกทีหนึ่งแล้วกันถ้าคุณผู้ชมอยากดูรุ่นไหนอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วครับบางทีอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างก็ขึ้นอยู่กับรถที่เข้ามาอีกทีหนึ่งเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ